สวัสดีสมาชิกไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ ดีทุกคน ขอเชิญทุกคนเข้าร่วมประชุมภาคครั้งที่ สาม ที่จะมีในวันเสาร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้ เราจะจัดกันที่ห้องประชุมของบริษัทไทยรอยัลฟรอเซนฟู้ดจังหวัดสมุทรสาคร เราจะมีวาระการประชุมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ผ่านมา กิจกรรมที่เรากำลังจะทำ และอนาคตเราจะทำกิจกรรมอะไรร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Membership Leadership Marketing และทางด้าน Service ก็ตามทำให้เราเองมีการทบทวนกิจกรรมที่ดี มีแนวทางในการปฏิบัติ และส่งผลทำให้กิจกรรมของเราเป็นกิจกรรมที่ออกมาและเป็นที่ยอมรับกับชุมชนและสังคมโดยทั่วไป และวาระหนึ่งที่เราเพิ่มเติมเข้ามาก็คือสรรหาสถานที่ในการเป็นเจ้าภาพการประชุมใหญ่ครั้งที่ หกสิบ ที่ไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี กำลังจะเป็นเจ้าภาพในอีก สอง ปีข้างหน้านี้เอง เราจะเกิดความภาคภูมิใจกันอีกครั้งที่เราได้เป็นเจ้าภาพต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่ทำให้ทุกคนเข้ามาร่วมประชุมแล้วเกิดความสุขเกิดความปิติกลับไป ด้วยปรัชญาในการทำงานของปีนี้สร้างสายสัมพันธ์เพิ่มการยอมรับผลลัพธ์ประสิทธิผล และแน่นอนหลังจากการที่เราประชุมภาคครั้งที่สามไปแล้ว เราเองจะมีกิจกรรมดีๆ อีกหนึ่งสัมมนา คือสัมมนาประถมนิเทศสมาชิกใหม่ สำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาแล้ว หรือสมาชิกเดิมที่มีความสนใจที่จะ learn unlearn และ relearn ในการที่จะต่อยอดองค์ความรู้ของไลออน เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเกิดความสุขในการทำกิจกรรมต่อไป เราจะมีกิจกรรมสัมมนาประถมนิเทศสมาชิกใหม่ ณ นิ้งหน่องรีสอร์ท อัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ เวลาเริ่มตั้งแต่ เก้านาฬิกาเป็นต้นไป วิทยากรของเราเตรียมไว้พร้อม เมื่อพร้อมอย่างนี้แล้วทุกคนไม่ต้องรีรออะไรทั้งนั้น ลงชื่อพร้อมที่จะรับสัมมนาในวาระต่อไปที่จะเกิดขึ้นนี้ได้เลย และผมและคณะกรรมการบริหารภาคทุกคนยินดีที่จะเติมเต็มทำให้ทุกคนมีความสุขในการทำกิจกรรมทำให้ทุกคนมีความสุขในการเข้ามาเป็นสมาชิกไลออน และเราจะร่วมกันช่วย สรรสร้าง ความดีให้กับสังคมต่อไป ขอให้ความสุขจงเกิดกับทุกคน สวัสดี